สวัสดีค่ะ วันนี้ Totty Books and Toys จะมาทำสไลม์กันชุดที่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ ของแท้จากเกาหลีมาดูกันว่าเล่นยังไง ในชุดนะคะก็จะมากับขวดที่เป็น solution แบบนี้นะคะ สีฟ้ากับสีใส แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเม็ด bead นะคะ เอาไว้ผสมตอนทำเสร็จนะแค่นี้เองนะคะ วิธีง่ายๆ แต่ว่าปลอดภัยสำหรับเด็ก อันนี้จะเป็นชุดสีฟ้านะคะ ก็จะมีแบบเป็นสีชมพูด้วย วิธีทำนะคะ เราก็เอาชามมาแบบนี้ แล้วก็เอา base นะคะ เทลงไปเลย แล้วเราก็ค่อยๆ เอา
มันบีบเลย
บีบลงไปเลยได้ไหมบีบได้เลย เทลงไปเลยแล้วกันอย่างนี้นะ
ให้หมดเลย
ใช่ค่ะ ในกล่องนะคะเขาก็จะบอกว่า อันนี้ ดมซิไม่มีกลิ่นปลอดภัย สำหรับเด็กนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้า จะให้สไลม์นะคะ ที่มันแบบหนืดๆหน่อยนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ต้องใส่ตัวสีขาวให้หมด แต่คือครั้งนี้เราเริ่มทำครั้งแรกนะคะ เราก็จะลองใส่แบบให้เป็นสีขาวทั้งหมดเลย พอใส่สีฟ้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะค่อยๆใส่สีขาวลงไป แล้วก็คนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกคนดูซิว่าเป็นยังไง หลังจากที่เราทำสักประมาณ 5 นาทีนะคะ คนไปเรื่อยๆ ฟองเยอะไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใส่เม็ด <laughs> อันนี้ลงไปเย้ แล้วเราก็ได้สไลม์ของเราแล้ว วิธีเก็บรักษานะคะ เพื่อให้เราสไลม์เราอยู่ได้นาน
เอา มาเอามา
อยู่ได้นานนะคะ ก็คืออย่าลืมเก็บไว้ในถุงที่เป็นแบบไม่ให้มีอากาศเข้านะคะ เย้ นี่สไลม์ของเราสำเร็จแล้ว นี่ <laughs> เป็นครั้งแรกของน้องไพรซ์เลยที่เล่นสไลม์เพราะว่าปกติไม่ได้ให้เล่นนะคะเพราะกลัวไม่ปลอดภัย แต่อันนี้รับรองว่าปลอดภัยนะคะ ก็เลยเอามาขายนะคะ ถ้าไม่ปลอดภัยที่ร้านไม่มีแน่นอน เป็นของเกาหลีนะคะ มาเล่นกันได้เลย เล่นดึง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 แล้วก็ปลอดภัยด้วย มีสีฟ้าสำหรับ สีชมพูสำหรับเด็กผู้หญิงด้วยนะ
อยากทำสีชมพู
เดี๋ยวเราลองทำดูแล้วผสมสีกันว่าเป็นยังไงก็ได้เนาะ
อยาก
ร้าน Totty Books and Toys ตั้งใจคัดสรรหนังสือและของเล่นเสริมพัฒนาการเพื่อลูกน้อยของคุณ ฝากกดไลค์และติดตามเพื่ออัปเดตของเล่นที่จะเข้ามาใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ